สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางหวยมาเลย์นะครับ ประจำวันพุธที่ 8 มีนาคมนะครับ ก็สำหรับเมื่อวานมีมาเลย์พิเศษเนาะ แต่เมื่อวันอาทิตย์ที่วางมาก็เสียดายครับ มี 841 ครับ <laughs> มา 8 มี 841 มา 851 แต้มเดียวเนาะแต่เมื่อวันอาทิตย์เด่น 1 มานะครับ ก็ลุ้นกันต่อครับวันพุธนี้ว่าจะเป็นเช่นไรครับ เมื่อวานออก 57316 ครับ 57316 10 แต้ม ปิด 10 แต้มไหมปิด0ไหมชอบ 0 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 0 ครับ เลขที่ผมวางถ้าถูกใจท่านจัดนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันนะครับ ในสุด0ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 0 ครับ 10 60 10อ๋อขอประทานโทษ10 50 60ครับ10 50 60 38 36 68 38 36 68นะครับ มัด1เข้าไปครับ ก็อยากแตก3ตัวตรงก็เล่น3กลับ6กลับไปนะครับเนาะ หรือจะเล่นตรงโต๊ดก็สุดแท้แล้วแต่ท่านครับ ก็ประมาณ 18:45 น.มาลุ้นผลกันครับเอ้ย 8:35 ถูกแล้วเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เดี๋ยวเจออีกทีในคลิปต่อๆไปครับ พิจารณาดีๆก่อนตามครับ